คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกริ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับวันนี้ครับ ลาวพัฒนาครับผม ประจำวันที่ 3 ครับผม กรกฎาคม 2567 ครับ วันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูด 8 ครับผม วิ่งรูด 8 นะครับ 4 ตัว 2181 ครับผม 4 ตัว 2181 นะครับ ต่อไปก็จะเป็น 3 ตัวครับผม แล้วก็ 2 ตัวเด่น แล้วก็ 2 ตัวกันนะครับผม เราก็จะเอามาจากเอา 4 ตัวไปตัดนะครับผม ตัดหน้าตัดหลังเป็น 3 ตัว แล้วก็ตัดอีกครั้งเป็น 2 ตัวเด่นกับ 2 ตัวกันครับ สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับ แอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด 8 ครับผม 4 ตัว 2181 ตัด 3 ตัวได้ 218 ครับ 218 กับ 181 ครับผม แล้วเราก็จะเอา 218 กับ 181 มาตัดนะครับผม ได้ 2 ตัวเด่นเป็น 81 ครับผม 82ครับ2ก็จะเป็น88ด้วยครับผม ตัวกันครับผมตัวกันวันนี้ได้11ครับ11ก็จะเป็น12ด้วยนะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับผมสำหรับ วันนี้ครับแนวทางลาวพัฒนาครับผมประจำวัน พุธที่3กรกฎาคม2567นะครับ วันนี้ได้วิ่งรูด8ครับผม4ตัว2181ครับ3ตัว218กับ181ครับผม วิ่งรูด8นะครับ4ตัว2181 3ตัว218กับ181ครับผม2ตัวเด่นครับ81 82 88ตัวกันเป็น11กับ12ครับผม2ตัวเด่นครับ81 82 88ตัวกันเป็น11กับ12ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ